สวัสดีค่ะ วันนี้นาเดียจะพามาเล่นเกม map โททาวเวอร์เลื่อยสองนะคะ ถ้าถ้างั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ถ้าถ้าใครอยากให้มันไปถึงเส้นชัยเร็วๆหน่อย ก็ กดกด ปุ่มไลค์เกมแล้วก็ กดเข้าร่วมกลุ่มมันก็ มันก็จะไปได้มันก็จะวาร์ปไปที่ไหนสักแห่งที่ ที่มันสูงๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น map ที่ map map คนที่เก่ง obby เขามาเล่นกันนะ และแล้ว map นี้เขามีดราม่ากันด้วยนะไม่ไม่รู้ว่าดราม่ามันจะเยอะหรือเปล่าแต่ก็ไปดูแต่ก็ไปดูกันเลย อ่า โอ้ยมีเพื่อนตก อ่ากระโดด ไป ไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทำไมอันนี้มันเร็วขึ้นนะมันเร็วขึ้นสิบเท่าเลยอะ มันน่าจะปรับปรุงใหม่นะ โอเค แล้วก็เอ้ยตกตก ก็บอกแล้วว่า ว่าใครที่ไม่เก่ง obby ก็อย่ามาเล่นเกมนี้นะเพราะว่ามันมันยากมากเลย ก็ นาเดียก็ไม่ค่อยเก่ง obby เท่าไหร่แหละแต่ก็เล่นได้อยู่ อ่ะแล้วก็ปีนนี่มีบันไดล่องหนตรงนี้ด้วยนะใคร แล้วก็ แล้วก็กระโดด อ่าปีน อ่าจะปีนปีนปีน กระโดด กระโดดนะกระโดดเลย อืมกระโดดอ้ายตกอีกแล้วบอกแล้วว่าตรงนี้ต้องมีคนเก่ง obby เท่านั้นที่ต้องมาเล่นได้อะ แล้วก็ แล้วก็มันเคยมีคน แล้วก็มันเคยมีคนซื้อแอดมินด้วยนะ แล้วก็ แอดมินอะก็แพงอยู่นะ เออแต่ตอนที่ แต่ตอนที่ เคยนาเดียเคยเห็นตอนที่มาเล่นตอนยังไม่ได้ถ่ายถ่ายคลิปอะ เคยเคยเห็นแบบคนไต่กำแพงขึ้นไปด้วยอะ ไม่รู้ใช้แอดมินหรือเปล่าแต่น่าจะแต่น่าก็จะใช้อยู่นะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะต้องใช้แอดมิน ตกอีกแล้ว ยากอ่ะ อ่ะปีนเอาปีนสิ ปีน ปีนเลย อ่า กระโดด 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 กระโดดเลย กระโดด กระโดด เออ แล้วก็ แล้วก็ กระโดด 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 อันนี้มันเร็วขึ้นมากเลยนะ ใคร ใครที่ยังไม่รู้ก็ระวังนะ มัน มันจะเร็วขึ้นไม่งั้นอาจจะตกได้ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตรงอื่นมันจะปรับปรุงตรงไหนมั่งนี่ แล้วก็เราจะไปถึงจุดที่เขาดราม่ากันแล้วนะ ไป ไอ้ตกอีกแล้ว มาเกือบถึงแล้ว โอ้โห โอเค อันนี้ อันนี้เอาจริงแล้ว อันนี้เอาจริงแล้ว ถ้าตก ถ้าตกอีกก็ไม่เป็นไร กระโดด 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 ไป ไป อืม นี่เราจะถึงแล้ว แต่พอหลังๆมา พอเราโดนอันนี้ใช่ไหม นี่เราโดนอันนี้ ปกติเราโดน เราโดนแบบเนี้ย เราโดนแบบเนี้ยมัน มันจะเลือด เลือดลด แต่ แต่ถ้าเราไปโดน เราไปโดนอันที่อยู่ข้างบนแล้วอ่ะ อันนี้ต้องปิดเน็ตนะ ปิดเน็ต ต้อง มันจะค้างถ้าปิดเน็ตอ่ะ โอเค ถ้า ถ้าเราไปโดน โดนลาวาข้างบนอ่ะ มัน มันก็จะตาย มันไม่เหมือนเลือดลดแบบข้างล่างอ่ะ เออ ทุกคนก็ต้องระวังกันด้วยนะ โอเค กระโดด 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 ตรงนี้ ตรงนี้ต้องใช้มุมมอง มุมมองบุคคลที่หนึ่ง อันนี้ โอเค ไป อุ้ย เห็นไหม มันจะเลื่อนรถแบบนี้เนี่ย เห็นหลอดเลือดตรงนั้นไหม อันนั้นแหละ หลอดเลือดของเรา อ่ะ ไป อืม อันนี้ อ๋อ ตรงนี้เขาปรับปรุงใหม่ด้วย ปกติถ้าเราจะไปโดนสีขาวมันก็จะหาย แต่ตอนนี้มันมีแค่สีแดงละ กระโดด กระโดด อุ้ย ตรงนี้ยาก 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 โอ้ แต่ก็เคยไปได้อยู่ หาตรงนี้ ตรงนี้ไปได้ ไป อ่ากระโดด กระโดด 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 อุ้ยตรงนี้เร็วขึ้นอีกแล้ว เออ ใช่ไปตรงสีน้ำเงินแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะ ช่างมันเถอะ เอาตกอีกแล้ว อ่าปิดเน็ตใหม่ ปิดเน็ตใหม่ ปิดเน็ตใหม่ โอเค ไป ปิด เปิดเน็ต ขยับไหม ขยับ ขยับแล้ว งงใช่ไหมล่ะ งงใช่ไหมล่ะว่ามันวาร์ปมาตรงนี้ได้ไง เออ ไป กระโดด เอา เดี๋ยวเราจะเอา เราจะรอแกล้งไอ้ที่แกล้งเพื่อนตรงนั้น เอาแกล้งไม่โดนอีก โอเค ไปก็ได้ ดูว่ากลับไปแกล้งอีกดี ไม่หันมามองซะด้วย แล้วมาลีมาซี่มาซี่ไม่ทำอะไรหรอก ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอเคมีคนมานะ คนนี้เราจะไม่แกล้งนะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยแกล้งเพื่อนเท่าไหร่ บางทีก็แกล้ง บางทีก็ไม่แกล้ง อ่ะ ไป ไปเร็วเพื่อน ไป อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้อยู่ อ่ะ ไป โอ้ เลือดลด อ่ะ ไปอย่างนี้เลย ตก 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 ไปสิ ไปสิ โอเค ไปแล้ว โอเค แล้ว แล้ว โอ้โห ตรงนี้ก็ยากหน่อยนะ ตรงนี้ก็จะยากนิดนึง โอเค อึ๊บ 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 โอเค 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 อ่ะ โอเค อืม พูดถึงนะเดี๋ยวตกบ่อยมากเลยนะ อันนี้ตกอีกแล้วเนี่ย บอกเลยใครที่ไม่ค่อยเก่ง ใครที่ไม่เก่งออบบี้ก็อย่ามาเล่นเกมนี้นะ เตือน เตือนอีกรอบนะ จะเตือนครั้งสุดท้ายแล้วนะ ถ้าใครจะมาเล่นอีกนะ เดี๋ยว เดี๋ยวหัวร้อนตายนะ เออ ต้องขอโทษด้วยนะ ตอนที่พูดแบบนั้นอะ โอเค ปิดเน็ตแล้วไป กระโดดยังสบายสบาย โอเค เปิดเน็ต เอา ยังไม่มา เอามาแล้ว เปิดเน็ตมาแล้ว งงใช่ไหมล่ะ เอา ฉันรู้ว่าเธอจะแกล้งฉัน หรือว่าไม่แกล้งก็ลองไปดู โอเค ไม่แกล้งอะไป อืมไปกระโดดอย่างงี้นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยกระโดด เลย อ่ะ เนี่ย นี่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 กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด เออแบบนี้แหละ อึ๊บ อึ๊บ เออโอเคโอเค โอเคโอเค โอเค อ่ะกระโดด กระโดดอย่าตกนะอย่าตกนะ อย่าตกโอเคไม่ตก โอ้ยตกอีกแล้วโอ้ย โอเค อ่ะปิดเน็ตเรียบร้อย ไป อ่ะ อ่า อ่า ไปไปเออแกล้งฉันเหรอไม่มีทางแกล้งฉันได้หรอกนี่เป็นไงล่ะ ไปดีกว่า โอเคไปไปไปต่อนะไปต่อเลย ไปต่อไปต่ออ่ากระโดด กระโดด กระโดดเลยกระโดด กระโดด โอเค กระโดดเลยกระโดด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  กระโดดอ่าชึบชึบชึบโอเค ไป ไปเลยไปไปเลยไปเลย ไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยโอเคไปเลย ว้ายตก ตกบ่อยมากเลยไม่รู้ เกมนี้เป็นอะไร อืม โอ้ยตกอีกแล้วโอ้ยเมื่อกี้มีคนตกด้วย ไปก่อนเลยเบคอนเอ้าไม่ไปอ่ะงั้นงั้นไปก่อนนะ เอา ว้ายตกเอา ทำไมที่ไหนเนี่ยเบคอน อยู่ที่ไหนเนี่ย ว่าฮอปไปได้ไหมเนี่ย wall hop ไปไม่ได้ด้วย wall hop ไปเป็น น่าตกไปเลย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองหน้าบ๊ายบาย